ในจิตเรามันนึกขึ้นนะว่าเอายามสามตามาดูให้โยมคนนี้หน่อยแกป่วยแกไม่สบายว่างั้น เออก็เอามา มาดูให้โยมเขา มันก็ตก ตาที่หนึ่งกาจับหลักเออมีโอกาสที่จะหาย ตอนนี้ ตาคนนั้นเป็นเหมือนกับอัมพฤกษ์อัมพาตนี่แหละ พี่กายไม่ได้เลยเป็นมาได้สองอาทิตย์แล้วโยม โยมมาหา โยมมาดูให้แก
เจ้าค่ะ
มาดูวันนี้แหละ อืม ทีนี้จิตอาตมาก็เลยคิด ขึ้นในจิตคิดขึ้นในใจอาตมานี่แหละคิดนึกขึ้น อาตมาก็บอกว่าโยมให้ไปถวายสังฆทานสี่ชุดนะ แล้วก็ปล่อยปลาเกินอายุของโยมคนที่ป่วยคนที่ไม่สบายนั่นแหละ อาตมาบอก
เจ้าค่ะ
อืม สังฆทานสี่ชุดนี่ให้ห่อเอาให้ทำเอาทำเป็นชุดเป็นชุดเอานะ
เจ้าค่ะปู่
เออซื้อพวกสบู่ยาสีฟันพวก เกิบ พวกรองเท้าพวกอะไรนะ เออเอามาใส่ให้ด้วยว่างั้นเพราะว่าเคยมีคนถวายสังฆทานอยู่บอกว่า เจ้ากรรมนายเวรดวงจิตดวงวิญญาณบอกว่าไปไหนไม่ได้ว่างั้นทำไมไปไม่ได้ไม่มีพาหนะมันพาหนะคืออะไร เกิบนะพาหนะกันเลย
เจ้าค่ะ
เออไม่มีรองเท้าว่างั้น มันจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำใส่รองเท้าด้วยวิธีทำสังฆทานนะ ถ้าจะเป็นเสื้อผ้าก็ใส่ได้อยู่ให้เป็นเสื้อขาว กางเกงขาว
เจ้าค่ะ
ผ้าขาว หรือว่าผ้าไตรก็ได้ที่พระท่านใช้ได้นะให้ทำเป็นสี่ชุดอาตมาว่า เออเพราะว่าโยมคนนี้รู้รู้ว่าหนักอยู่นะ อืมหมอยังตรวจพิสูจน์โรคไม่ได้เลยบางที เออ อาตมาก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรสงสัยเจ้ากรรมนายเวรบังไว้นะบางทีก็มีอยู่นะโรคกรรมโรคเวรมันมี บางทีโรคกินยาไม่หายก็มีรักษาไม่หายก็มีต้องใช้ธรรมโอสถ ต้องเอาบุญรักษา ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรต้องตั้งอกตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติจริงๆ ให้ทำสังฆทานสี่ชุดนะให้ไปถวายพระ สี่รูปว่างั้นอาตมาบอกเนาะ
เจ้าค่ะ
เออ อาตมาก็บอกแบบนี้แหละ แล้วก็ปล่อยปลาเกินอายุด้วย ปลาที่อยู่ตลาดนะเขาอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วก็ปล่อยเจ็ดสิบสี่ตัวว่างั้น ตัวเล็กๆก็ได้ ตัดผมตัดเล็บใส่ในถังปลาอธิษฐานปล่อยด้วย เออเอาไปปล่อยสระน้ำ ที่ไม่มีคนกิน หรือว่าเป็นสระน้ำที่ใหญ่บ่อน้ำที่ใหญ่เป็นทางน้ำไหลก็ได้ ก็แนะนำให้คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ยจะเป็นทุกข์ยากหลายสิมี สิมีเงินซื้อสังฆทานบ่สิมีเงินเฮ็ดสังฆทานบ่ คนหนึ่งพูดขึ้นมานะ
<chuckles> เจ้าค่ะปู่
แต่ว่าขับรถคันใหญ่อยู่นะ เออมีรถคันใหญ่มาหาอาตมา
เจ้าค่ะ
เออนี่แหละคนไม่เคยทำบุญ เอออาตมาก็เลยถามไปโอ้ยไม่เคยทำบุญเลย ไม่ค่อยได้ทำบุญเลย
อ๋อเจ้าค่ะ
เออไม่ใส่บาตรไม่ทำบุญเลยมีแต่หาเงินหาทอง เออไม่ทำบุญมันก็เป็นแบบนี้แหละคน อืม แต่ว่ามีรถคันใหญ่เนาะ มีรถกระบะใช่ไหม
<chuckles> เจ้าค่ะเห็นจอดอยู่นั่นเจ้าค่ะ
เออมีรถ มีรถกระบะอย่างดี ดูหน้าตาก็ดูดีนะ แค่ถวายสังฆทานสี่ชุดทำไมจะทำไม่ได้ไปรักษาโยมคนป่วยไม่รู้ว่าหมด กี่หมื่นนะใช่ไหม
เจ้าค่ะปู่
แค่ทำสังฆทำสังฆทานไม่ต้องไปทำชุดใหญ่ก็ได้เล็กๆก็ได้ธรรมดาใช่ไหม เออ
เจ้าค่ะ
ถวายพระคุณเจ้าสี่รูปแล้วก็ถวายปัจจัย องค์ละร้อยองค์ละร้อยก็ได้ใช่ไหม หรือตามกำลังศรัทธาองค์ละยี่สิบบาทก็ยังได้เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เออ องค์ละยี่สิบบาทองค์ละร้อยก็ยังได้เลยใช่ไหม เออ มันก็แค่นั้นแหละ เราก็ทำไป อืมอาตมาแนะนำให้เขาจะทำไม่ทำอาตมาก็ไม่รู้นะ ถ้าแนะนำให้แล้วไม่ไม่ทำก็แล้วแต่ เพราะอาตมาก็อยากให้หาย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัยนะ ใครที่มาหาก็ตามอาตมามีความปรารถนา เออหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัย ปรารถนาอยากจะให้มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยตัว เออปรารถนาอยากให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภลาภผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคล แม่นบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
อืม